สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันวันนี้เราจะมาแกะรอยภาพรวมราคาทองคำในประเทศไทยนะครับสำหรับสัปดาห์ล่าสุดเลย 28 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหา 2568 แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่าแนวโน้มสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงกันครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่นะครับ ทั้งบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน อย่างเรื่องข้อตกลงภาษีสหรัฐ ผลประชุมเฟดล่าสุด แล้วก็มีข้อมูลกราฟเทคนิคด้วย รวมถึงราคาซื้อขายทองคำรายวันเลย
ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำแกว่งตัวน่าสนใจทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot ซึ่งก็เป็นราคาอ้างอิงที่ส่งผลกระทบตรงๆมายังราคาทองบ้านเราเลยค่ะ มีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อมๆกัน
ครับ ถ้าดูจากข้อมูลราคาทองคำแท่งในบ้านเรานี่ก็เคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 59,000 ถึง 51,250 บาท ก็มีขึ้นมีลงให้เห็นตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
อืม ค่ะ ตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือ Gold Spot นั่นแหละค่ะ ที่ปรับตัวลดลงจากช่วงต้นสัปดาห์แถวๆ 3,340 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญๆ แล้วก็ปิดสัปดาห์ไปแถวๆ 3,290 ถึง 3,300 ดอลลาร์ ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากความคืบหน้าเรื่องข้อตกลงภาษีของสหรัฐ แล้วก็ท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่ะ
อ๋อครับ ค่าเงินบาทเองก็มีส่วนด้วยใช่ไหมครับ เห็นเคลื่อนไหวในกรอบ 32.40 ถึง 32.87 บาทต่อดอลลาร์
ใช่ค่ะ ก็มีส่วนค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเจาะปัจจัยแรกที่คนสนใจกันมากเลย เคยเส้นตายข้อตกลงภาษีสหรัฐวันที่ 1 สิงหาคม ล่าสุดนี่มีอะไรคืบหน้าบ้างครับ
มีความชัดเจนมากขึ้นเยอะเลยค่ะ หลายประเทศก็ปิดดีลกับสหรัฐได้แล้ว อย่างกลุ่ม EU เกาหลีใต้ อันนี้ได้อัตราภาษี 15%ส่วนอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ รวมถึงไทยเราด้วยนะคะ ได้ที่ 19%เวียดนามได้ 20%อินเดียเจอไป 25%ค่ะ แต่ก็ยังมีประเทศใหญ่อย่างจีน เม็กซิโก แคนาดา ที่ยังต้องเจรจาต่อหรือว่าเลื่อนออกไปก่อน
น่าสนใจครับ พอหลายประเทศตกลงกันได้แบบนี้ มันส่งผลต่อทองคำยังไงบ้างครับ คือเหมือนความไม่แน่นอนมันลดลง ทองน่าจะลงหรือเปล่า
อืม มองได้สองด้านเลยค่ะ ด้านหนึ่ง ใช่ค่ะ การเจรจาสำเร็จมันก็ลดความไม่แน่นอนทางการค้าลง ซึ่งปกติก็จะกดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่อีกด้านหนึ่ง การที่สหรัฐก็ยังเก็บภาษีในอัตราที่ค่อนข้างสูงอยู่ดี ถึงแม้จะลดให้แล้วนะคะ มันก็อาจจะไปเพิ่มแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อในสหรัฐได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเงินเฟ้อมาจริง ๆ อันนี้จะเป็นผลบวกกับทองคำในระยะต่อไปได้ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจครับ คือมีทั้งผลบวกผลลบ แล้วอีกปัจจัยล่ะครับ การประชุมเฟดล่าสุด ผลเป็นยังไงครับ
เฟดเขาตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ค่ะ ตามที่ตลาดคาดการณ์กัน แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ มีกรรมการถึง 2 เสียงเลยนะคะ ที่โหวตให้ลดดอกเบี้ย ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยที่เสียงแตกขนาดนี้
โหสองเสียงเลยเหรอครับ
แต่ว่าประธานเฟดเขาก็ออกมาแถลงนะคะว่ายังเร็วไปที่จะตัดสินใจลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน อันนี้ก็ทำเอาตลาดผิดหวังไปนิดหน่อย กดดันราคาทองให้หลุดระดับ 3,300 ลงมา แต่ถึงอย่างนั้นตลาดลึกๆ ก็ยังเชื่อว่าเฟดน่าจะต้องลดดอกเบี้ยอย่างน้อยๆ1-2 ครั้งก่อนสิ้นปีนี้อยู่ดีค่ะ
งั้นก็แปลว่าถึงแม้ตอนนี้เฟดยังไม่ลด แต่สัญญาณเสียงแตกนี่ ก็อาจจะเป็นตัวชี้นำอนาคตได้ว่าแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงยังอยู่ ซึ่งก็น่าจะยังหนุนทองคำในระยะยาวได้
ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ส่วนประเด็นของไทยเราเอง การที่เราได้ข้อตกลงภาษีที่ 19%ต่ำกว่าเวียดนามนิดหน่อย อันนี้ก็ช่วยลดความกังวลไปได้เปราะหนึ่ง แม้จะยังเป็นอัตราที่อาจจะกระทบการส่งออกอยู่บ้าง ส่วนเรื่องสถานการณ์ชายแดนกับกัมพูชาที่เหมือนจะมีข่าวปะทะกัน ก็ยังไม่ได้ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่ารุนแรงอย่างที่กลัวๆกันในตอนแรกค่ะ
ครับ พอเราเข้าใจปัจจัยพื้นฐานกันแล้ว ถ้ามองในมุมเทคนิคบ้างล่ะครับ ตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไง หลังราคา Gold Spot หลุด 3,300 เหรียญมา
65 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดที่ต้องจับตาดูเลยค่ะ ถ้าหากหลุดแนวนี้ไปอีก ก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงไปต่อได้อีกนะคะ โดยมีแนวรับถัดไปแถวแถว3,250 ดอลลาร์ ซึ่งบางมุมมองก็มองว่าระดับ 3,250 เนี่ย อาจจะเป็นจุดทยอยสะสมที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะปลอดภัยกว่า ถ้าหากราคายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 3,300 ดอลลาร์ได้ค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองแบบนี้นักลงทุนควรจะวางแผนรับมือยังไงดีครับ มีคำแนะนำไหมครับ
สำหรับระยะสั้นนะคะ อาจจะใช้กลยุทธ์แบบว่า ย่อซื้อเด้งขายในกรอบแนวรับแนวต้าน เช่น อาจจะรอซื้อใกล้ๆแนวรับ 3,265 ดอลลาร์ หรือ 3,250 ดอลลาร์ แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวขึ้นไปแต่แถว 3,300 ดอลลาร์ ถึง 3,310 ดอลลาร์ แต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ส่วนนักลงทุนระยะยาวอาจจะรอจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมาอีกหน่อย หรือทยอยสะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงในอนาคตของเฟดก็ยังคงอยู่ค่ะ
สรุปก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำโดยรวมปรับตัวลง จากความชัดเจนเรื่องภาษีสหรัฐ แล้วก็ท่าทีของเฟดที่ยังไม่รีบร้อนลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วสัปดาห์หน้าล่ะครับ ต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษ
สัปดาห์หน้าก็ต้องจับตาดูว่าราคาทองคำโลก หรือ Gold Spot เนี่ย จะยืนเหนือแนวรับสำคัญที่ 3,265 ได้ไหม รวมถึงต้องติดตามความคืบหน้าการเจรจาการค้าของประเทศที่ยังเหลืออยู่ โดยเฉพาะจีนนะคะ แล้วก็รอดูสัญญาณเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยของเฟด ปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาต่อไป
ครับ ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะครับ คือแม้ว่าความตึงเครียดเรื่องการค้าโลกจะดูเหมือนลดลงไปบ้าง จากการที่หลายประเทศได้ข้อตกลง ซึ่งตามหลักแล้วน่าจะกดดันทองคำแต่ในขณะเดียวกันแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดในระยะข้างหน้ามันก็ยังคงอยู่ คำถามสำคัญก็คือ การปรับฐานหรือการย่อตัวของทองคำรอบนี้เนี่ย มันจะเป็นแค่ระยะสั้นๆ หรือว่ากำลังจะเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มของทองคำในระยะกลางกันแน่ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ใช่เลยค่ะ น่าติดตามมากค่ะ
Money Skills.